น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งครับผมเจอกันอีกแล้ว รายการ Eat Clean กินเรียบนะครับ รายการที่จะทำให้คุณหิวครับ แล้วก็ท้องร้องกับเมนูเด็ดๆที่เราเอามาเสิร์ฟ และในช่วงแรกครับ ช่วงเมนูฟินกินไม่เหลือนะครับ วันนี้โจ๊กอยู่ย่านใจกลางเมืองครับแถวๆอนุสาวรีย์นะครับ ลองมาดูแล้วกันว่าแถวนี้รวมถึงย่านใกล้ๆตรงนี้เนี่ยมีร้านเด็ดๆร้านไหนเมนูเด็ดอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ และร้านแรกครับที่ผมจะพาชาว Eat Clean กินเรียบมานะฮะอยู่ที่พหลโยธินซอยเก้าครับผม ชื่อร้านว่า Flat Marble นั่นเองแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านครับคุณอ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำเมนูเด็ดให้เราทานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะผมขอถามถึงร้านนี้ก่อนแล้วกันเปิดมานานเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าแล้วค่ะ
สองสามเดือนแถวๆนี้เนาะใช่ไหมแล้วก็การตกแต่งร้านนี่เข้ามารู้สึกว่าโอ้โหเก๋มากมีแค่นี้เลยนะทั้งร้านคือประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสิบที่นั่ง
สิบที่ แล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเคาน์เตอร์บาร์
ใช่ค่ะ
โดยเป็นหินอ่อน
หินอ่อน
นี่คือคอนเซปต์ร้านที่คิดกันมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นคอนเซปต์ Open Kitchen ค่ะ
อาหารที่นี่จะเป็นแนวไหนบ้างนะครับ
อาหารหลักๆเราจะเสิร์ฟเป็นสเต็กค่ะ แต่ว่าพวกซุปเอ่อสลัดหรือว่าเป็นข้าวสปาเกตตี้เราจะเปลี่ยนทุกเดือน
อืม
เมนูจะผลัดเปลี่ยนทุกเดือนค่ะ
อ๋อ หมายถึงทุกอย่างเลยหรือว่าจะมีเมนูหลักค้างไว้แล้วก็เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง
เอ่อสำหรับสเต็กจะมีทุกเดือนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเมนูอย่างอื่นเราจะเปลี่ยนเมนูทุกเดือนเลย
ครับ อ๋อโอเคโหน่าสนใจมากเลยทีเดียว
<laughs>
นี่ตอนนี้เมนูที่ทำอยู่นี่คือ
เป็นสเต็กค่ะ เป็น striploin วากิวออสเตรเลียนะคะ
อ่า
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
และเมนูนี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับคุณอ้ำ
เมนูนี้เป็นเมนูเอ่อที่ขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านเลยนะคะเพราะว่าเนื้อ
ครับ
striploin เนี่ยมันจะมีความนุ่มแล้วก็จะมีมันอยู่ข้างนอกอะค่ะ
อืม
ในส่วนของมันเนี้ยเราจะเอาไปทำเป็นข้าวผัดเป็น
อืม
complimentary ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ก็คือทำให้ฟรีเลย
อืม งั้นเมนูเด็ดขนาดนี้ผมต้องขอลองหน่อยนะครับขอบคุณคุณอ้ำคุณแบงค์นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะข้างหน้าผมครับ Australian Wagyu Striploin นะฮะสเต็กอันนี้ลองมาทานกันดูดีกว่าความจริงผมต้องใช้ ใช้มีดอันไหนดีครับอันซ้ายหรืออันขวาอ๋อพี่เขาบอกว่าได้หมดเลยนะปกติเราก็จะเคยเห็นแต่มีดอย่างนี้กันแต่ว่ามาที่นี่มีอย่างนี้ด้วยนะฮะเหมือนมีดอิโต้อันเล็กๆอ่ะกันใช้อันนี้แล้วกันอย่างหนึ่งถ้าจะมาที่นี่นะครับพี่ๆเขาบอกว่าควรจะจองก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าร้านเนี่ยโอ้โหคนจองตลอดแล้วก็คนไทยมักจะติดซอสก็เลยแยกซอสเห็ดมาให้ด้วยนะฮะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ติดซอสเหมือนกันงั้นก็จิ้มด้วยแล้วกันนะครับ หมดแล้วครับเรียบร้อยครับเมนูเด็ดจากร้านแรกนะครับแต่ว่าร้านที่สองยังมีอีกครับเมนูนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ หลังจากกินสเต็กไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่กันที่ร้านที่สองนะครับ อยู่ที่อารีสัมพันธ์ซอยหนึ่งนั่นเอง ชื่อร้านว่าบ้านแม่ยุ้ยครับผม แล้วก็ร้านนี้เป็นอาหารไทยนะฮะ เดี๋ยวจะพามาเจอกับเมนูเด็ดของร้านบ้านแม่ยุ้ยกัน ตามมาครับ ตอนนี้โจ๊กนั่งอยู่ในร้านบ้านแม่ยุ้ยแล้วครับ แล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านคุณตุ๊กตาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโจ๊ก
ครับผมนึกว่าร้านนี้เจ้าของร้านจะชื่อยุ้ยแม่ยุ้ยอะไรอย่างงี้ซะอีก ไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นชื่อเล่นที่เพื่อนๆเรียก
เอาเหมือนฉายาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เป็นฉายาคือว่าตอนเรียนหนังสือที่เมืองนอกเนี่ยทำกับข้าวให้เพื่อนทาน
อ่า อ๋อ
แล้วก็ยุ้ยแม่ก็เพื่อนๆก็เลยเรียกแม่ยุ้ยแม่ยุ้ย <laughs> แก้มยุ้ย
เหมือนแก้มยุ้ยอย่างเงี้ยเหรอฮะเออ ประมาณนั้นก็เลยเหมือนเป็นฉายา
ค่ะก็เลยเป็นฉายา
ก็เลยเอามาตั้งชื่อร้านอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มาตั้งชื่อร้านเพื่อว่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่า
เออร้านอยู่ตรงนี้
แม่ยุ้ยมีมีร้านแม่ยุ้ยอยู่ที่นี่ค่ะ
ครับผมที่นี่นี่คือขายอาหารไทยเป็นหลักใช่ไหมครับหรือว่าความจริงมีอย่างอื่นด้วย
อาหารไทย มีอาหารไทยเป็นหลักค่ะ แต่ก็มีอาหารฝรั่งบ้างนะคะมีมีมีสปาเกตตี้มีสเต็กมีอะไรมีแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีสลัดใช่ไหมคะ
ของหวานด้วยใช่ไหมครับ
<coughs> มีของหวานค่ะ ทั้งเค้กทั้งไอติมทั้งทุกอย่างเป็นสูตรของเรากับข้าวก็เหมือนกัน ก็เป็นสูตรของเราเอง เรามีสูตรของเราเอง
อืม
เพราะว่าสูตรนี้ก็มาจากซอยราชครู
อ่า
ซอยราชครูนี่คือ
หมายถึงโตแถวนี้
โตแถวนี้ใช่ไหมคะโตแถวนี้แล้วก็ซอยราชครูนี่ก็คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เยอะ แล้วแต่ละบ้านเขาก็ทำมีสูตรอาหาร
อืม
เราก็เลยอยู่ที่นี่เราก็เลยเรียน
อืม
เรียนทุกๆเมนูที่ผู้ใหญ่ชอบ
อ๋อก็เลยเรียนรู้มาประมาณนั้น
ค่ะได้เรียนเรียนรู้มาว่าอะไรแล้วเป็นสูตรดั้งเดิมโบราณนะคะ
ครับผม อืม
ของ
ถามหน่อยได้ไหมครับว่าร้านนี้เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ร้านนี้เปิดมาทั้งหมดสิบสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้ก็ถือว่านานแล้ว
ค่ะนานแล้ว
ยกตัวอย่างอาหารที่ recommend หน่อยได้ไหมครับมีอะไรบ้างครับ
อาหารที่แนะนำคือว่ามีผัดไทยกุ้งใหญ่ ใช่ไหมคะผัดไทยกุ้งใหญ่นี่คือน้ำผัดไทยนี่เราทำเองเป็นสูตรของเราดั้งเดิมเลยว่าคือใช้มะขามเปียกแล้วอีกอันก็คือว่าข้าวกุ้งทอดกระเทียม
อืม อืม
ใช่ไหมคะถ้าเผื่อหน้าร้อนแต่ตอนนี้หมดหน้าแล้วคือหนึ่งมีนาถึงสิบห้าพฤษภาเนี่ยข้าวแช่
แต่ก็จะมีแค่เป็นช่วงพิเศษประมาณนั้น
ช่วงพิเศษค่ะ
งั้นวันนี้ผมขอเมนูหนึ่งที่แนะนำแล้วก็เอามาแบบว่าโชว์กันหน่อยให้ผมได้ทานหน่อยครับแนะนำอะไรดีครับ
ค่ะได้ค่ะ เอ่อผัดไทยกุ้งใหญ่ค่ะผัดไทยกุ้งใหญ่
ผัดไทยกุ้งใหญ่ที่มีน้ำซอสสูตรของตัวเองด้วย
ค่ะ กุ้งแม่น้ำ ค่ะมันมีน้ำค่ะน้ำปรุงสูตรของเราเองค่ะเราเราเคี่ยวเองค่ะ
ครับผม ขอบคุณคุณตุ๊กตามากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณโจ๊กค่ะ
ครับแล้วไปเจอกับเมนูเด็ดของร้านบ้านแม่ยุ้ยกันดีกว่าครับกับผัดไทยกุ้งใหญ่ครับ มาแล้วครับผมนี่แหละผัดไทยกุ้งใหญ่ นะของร้านบ้านแม่ยุ้ยนั่นเองที่บอกว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้นะครับโอ้โหดูหัวกุ้งอยากจะแบบ แบบร้อนๆเลยฮะ และนี่แหละครับหมดจานเรียบร้อยเหมือนอย่างชื่อรายการของเรา Eat Clean กินเรียบครับกินไม่เหลือเลยจริงๆนะครับงั้นผ่านไปสองร้านแล้วแต่ยังเหลืออีกหนึ่งร้านในช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับกับผมโจ๊กครับ
น้ำดื่มสิงห์